ไม้เรียวของหลวงตา และก็ไม้เรียวของครูยังมีคุณค่าอยู่นะครับ ไม้เรียวหลวงตาปรารถนาให้ความฉลาด กินข้าวก้นบาทก็อาจเป็นรัฐมนตรี อย่าไปถือสาเมื่อตอนหลวงตาจู้จี้ เด็กวัดถมไปได้ดี ก็ด้วยบารมีของหลวงตา ไม้เรียวของครูให้ความรู้และความสามารถ มือครูสะอาดสร้างชาติให้สวยโสภา ดุจโคมสวรรค์ส่องชีวิตอันเจิดจ้า ศิษย์ครูได้รู้วิชาก็ด้วยความเมตตาของครู ไม้เรียวอันน้อยเท่านั้น นายพลนายพันจึงมียศอันโก้หรู จากตัวกอไก่ เรื่อยไปถึง เอ ไอ ยู พระคุณของครูยิ่งใหญ่ดุจดังแผ่นฟ้า ไม้เรียวของครูให้ความรู้และความสามารถ มือครูสะอาดสร้างชาติให้พัฒนา อย่าจมเรือน้อยที่คอยรับคนข้ามท่า ไม่มีครูสอนกอกา พวกเราจะได้ปริญญาอย่างไร